สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ชวนชมรถสวยมือเดียวเดิมๆทุกรายละเอียดครับคันนี้ Chevrolet Sonic นะครับ ปี 2013 1.6 ออโต้ น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่มีชนอุบัติเหตุ หรือพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ รับประกัน สวยสมบูรณ์เดิมบางมาจากโรงงานแบบไหนแบบนั้นนะครับ ตัวนี้ 149,000 บาทนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ ใครจะผ่อนก็ตกเดือนละประมาณ 3,000 นะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตนะครับ จะเลือกกี่ปีนะครับ สวยแบบนี้ถูกใจหรือไม่ไปดูรถทดลองขับได้ครับ อยู่ที่มินบุรีนะครับ สวยสมบูรณ์มากๆครับ สำหรับคันนี้ 149,000 บาท ได้รถปี 2013 นะครับ ถ้าเป็นค่ายใหญ่นะครับ ไม่มีทางได้แตะแน่นอนนะครับ ก็ถือว่าใครที่มาเล่นในส่วนของเชฟหรือค่ายรองๆลงมาก็น่าสนใจในราคาแล้วก็คุณภาพนะครับ คุณภาพรถไม่ได้แตกต่างครับ สำหรับโซนิกก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ หลายท่านอาจจะกังวลว่า ไม่มีเชฟอยู่ในเมืองไทยแล้วจะดูแลบำรุงอย่างไร ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ มีอู่ประจำมีอู่เฉพาะนะครับ เขายังใช้งานแล้วก็ทำงานในส่วนของการซ่อมบำรุงดูแลอยู่ครับ รับประกันว่ามีที่ซ่อมมีที่หาอะไหล่ครับ ลองชมนะครับ คันนี้ก็นำมาฝากสมาชิกนะครับ ถ้าชอบและสนใจก็พอจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกนะครับ Center Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับ ตัวนี้กระจกไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับ สภาพใช้งานไป 150,000 กิโลเมตรนะครับ สวยภายในใหม่มากๆนะครับ เรียกว่าไม่มีรอยแตกหรืองามๆแบบนี้ เจ้าของดูแลมาดีครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกนะครับ สวยและชอบถูกใจหรือไม่เท่านั้นแหละครับ หลายคนที่เป็นกังวลก็ลองเข้าไปศึกษาได้ครับใน Chevrolet Sonic Club หรือ Sonic Club ก็ได้ครับ มีคนใช้งานอยู่เยอะครับ แล้วก็เขาแบ่งปันประสบการณ์ให้ได้แน่นอนนะครับ จากคนที่ใช้งานจริง ไม่ต้องมโนเองว่าซ่อมที่ไหน มันไม่มีช่างใช้งานดีหรือเปล่า เข้าไปเรียนรู้ก่อนครับ เขาใช้งานจริงเขาก็แก้ปัญหากันอยู่ทุกวันครับ ก็รถมือสองก็ต้องประมาณนี้แหละครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความเข้าใจความใส่ใจนะครับ ถ้าเราไม่อยากมามือสองก็ไปมือหนึ่งครับ ก็ขึ้นอยู่กับกำลังความพร้อมความชอบนะครับ ลองเช็คลองชมดูได้นะครับ สำหรับทางนี้ก็จะพยายามหารถสวยๆนำมาฝากนะครับ ขึ้นกับว่าเจอสภาพไหนมา ส่วนมากผมจะคัดรถที่เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ ถ้าเป็นรถเต็นท์เนี่ย ซื้อสภาพครับ ราคาโดดนิดหน่อย แต่หมดความกังวลใจ อุ่นใจสบายใจแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่เคยมีประสบการณ์รถมือสองแล้วเนี่ย ถ้าเช็คไม่ดีหรือคัดรถไม่สวย รับประกันเลยว่าปวดหัวแน่นอนครับ ต้องขึ้นอยู่กับความชอบความเข้าใจ ถ้าใครไม่มั่นใจเนี่ยก็พาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็คไปช่วยตรวจสอบ ท่านก็จะใช้รถได้อย่างสบายใจขึ้นนะครับ สำหรับคันนี้ก็รับประกันโครงสร้างนะครับ ตรวจสอบพบเจอโกหกหมกเม็ดว่าพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักนะครับ คืนเงิน 2 เท่าทันทีนะครับ นี่นะครับถือว่าแจ่มมากๆครับ ลองเช็คลองชมไปตรวจสอบนะครับ สวยแบบนี้ถูกใจหรือไม่ คุ้มไม่คุ้มขึ้นอยู่กับความชอบแล้วครับ ใครที่ชอบโซนิกก็ได้ปีครับ ปี 2013 เลยนะครับ ถ้าเทียบกับ Vios เนี่ยได้ Vios ปี 2003 นะครับ 2003 2004 ประมาณนั้นเลยนะครับ ห่างกัน 10 ปีครับ ช่วงอายุของรถกับคุณภาพโครงสร้างวัสดุนี่แหละครับ โฉมก็ขึ้นอยู่กับความเข้าใจนะครับ รถมือสองที่ยิ่งเป็นเชฟโรเลตเนี่ย ต้องอาศัยความเข้าใจและ คนที่ชอบจริงๆนะครับ ถึงจะมาเล่นเชฟนะครับ ก็อย่างที่ทราบนะครับเป็นกังวลว่าในเรื่องอะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลหาได้ที่ไหนอะไรแบบนั้นแหละครับ ขอบพระคุณนะครับ ถ้าชอบนะครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ สวยแบบนี้อาจจะจอดไม่นานนะครับ ดีไม่ดีอาจจะหายทันทีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอให้ถูกใจนะครับ